โอ้ พอตกตอนกำลังจะมืดค่ำก็จะมีโต๊ะออกมาเรียงรายแล้วก็มีคนมานั่งดื่มกัน ข้างทาง เขาก็จะมีโต๊ะ ไม่โต๊ะมาวางกันนะครับ นี่อย่างนี้เลย เหมือนลานเบียร์เลยเนาะ แต่พื้นที่เขาจะแคบไปนิดนึงแต่ดูว่ามันก็อบอุ่นดีนะ เนี่ย เออเราได้รู้ได้เห็นหลายๆอย่าง ก็ดีเหมือนกัน ป้ายไฟก็เริ่มทยอยออกมาให้เห็น แต่เรื่องป้ายเนี่ยต้องให้เขาเลยครับ เวียดนามป้าย เป็นร้านกับข้าวธรรมดาก็ป้ายต้องยิ่งใหญ่ครับ เขาจะเก่งในเรื่อง โฆษณา ป้ายเต็มเลย คือย่านนี้ก็คือฝรั่งเขาจะชอบมา นั่งดื่มนั่งดริ้งกันครับ ไม่เฉพาะนี่แหละทัวร์รถทัวร์ต่างๆเขาก็นี่นะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ลงมา เดินครับเดินแต่เราเลือกที่จะนั่งจักรยาน สามล้อครับเพราะว่า
ป้าเป็นยังไงสูง
มาสองเมตรพออยู่เลยนี่ เชื่อว่าหอดเกือบสองเมตรด้วยเนาะ
ตายของ
ว่าถึงสองเมตรดอกก็ประมาณเกือบสองเมตร
นักเลง
สูงครับใครจะเอาเป็นเมียล่ะสูงปะนะ ผมเห็นโอ้ นะฝรั่งชี้หน้าเลย ฝรั่งชี้หน้าเลยรถคันนี้จะชนฝรั่ง
เป็นเรื่องปกติ
เอ่อฝรั่งตกใจเห็นรถพุ่งไปหาตัวเองด่าเขาเฉยไหม ที่จริงมันเขาก็ขับอย่างนี้แหละ ทางนี้น่าจะเป็นวันเวครับวันเวเดินรถทางเดียวครับ
ถ้าด่ากันนะเป็นเรื่องปกติ
ฝรั่งด่าเขาดิเมื่อกี้
แม่น
ขับเป็นคนบ้านเขาด่ากันเองแมนยุทธเมื่อกี้ฝรั่งชี้หน้าเลย ฝรั่งก็ไม่ใช่ว่าจะมีคนดีทุกคนนะคนที่ไม่ดีก็มี อย่างคนที่มาอยู่เมืองไทยอ่ะหนีคดีมาก็เยอะนะครับ อยู่ภูเก็ตเป็นเจ้าพ่อมาเฟียมาจากรัสเซียบ้างมาจากเยอรมันมาจากต่างที่ต่างทางอ่ะ หนีหนีมาอยู่ประเทศไทยเขาจะจีบ คือหักหนาเหมือนกัน แต่สังเกตว่าถ้าเขามาฆ่ากันหรือว่ามา ทำร้ายกันในเมืองไทยตำรวจไทยก็เก่งเนาะตามจับได้ ที่เขาค้นยางขามถนนแบบยางนอนนี่ดิ มอไซค์เขาคือหล่อไง นี่นี่น่าจะเป็นถนนคนเดินเนี่ยเนี่ยกำลังจะมากลางร้านออกใช่ไหมเนี่ย ร้านต่างๆก็กำลังจะมา ถ้าค่ำหัวนี้รถน่าจะวิ่งไม่ได้แล้วเป็นถนนคนเดินครับ เอาของออกมาเรียงรายแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่จอย ห้าโมง
ห้าโมงสี่สิบ
ห้าโมงสี่สิบหกนาทีครับ อากาศดีทั้งวัน โอ้จังสั่งกับไปนะรถนะ แทรกไปได้ทุกทางเอา โอ้เป็นแต่พญาฝรั่งแล้วได้ดอกพวกหัน มุดไปทุกทาง คุ้มอยู่นะเนี่ยเงินสามร้อยบาทคุ้มอยู่นะ ต่อคัน โอ้บีบแต่ไปก่อนเราจะบ่ท่านเนี่ยมาหอดสามแยก
บีบให้ลูกนะ
คนน่ะไปเหรอ ถูกใจมนุษย์ป้าอยู่หรอกครับผู้ใดมักบีบแต่ ถูกใจครับเล่าครับ
เออเออหัวกู
ฝรั่งรอใจฝรั่งรอ ทอบแทบคือบ่รอคือเขาเนี่ยวะ
โอ้บอ เด็กหน่อย
แต่เด็กน้อยนั่นละใหญ่ขึ้นกว่านี้มันก็หัวล้านกันเหมือนเนาะ
เด็กหน่อยนิสัยบ่ค่อยดี
มันก็ มันก็รอแต่ มันก็รอแต่อายุสิบหกสิบเจ็ดปีนี่แหละ แต่สำหรับท๊อปแท๊ปไม่รอเลย รอยังไม่เสร็จ โอ้แสดงว่าตลาดเจนี่เงาคักดิเนี่ย โอ้รองเท้าบักหลายซื้ออยู่นี่แล้วก็แล้ว ใครที่มา ตรงจุดนี้นะครับต้องนั่งจักรยานนะครับสามร้อยบาทสองคนคุ้มครับ ให้มาเวลา สามโมงครึ่งบ่ายสามโมงครึ่ง นะ แล้วก็นั่งมาแล้วก็ไปหาร้านกับข้าวกินเขาจะนั่งรอเรา จักรยานเขาจะนั่งรอเรานะครับ น่าจะรอได้ประมาณสิบกว่านาทีเมื่อกี้เราก็ประมาณสิบห้านาทีนะครับ สิบห้านาทีเขารอเราได้แล้วทีนี้เขาก็จะพาเราเนี่ย มาในจุดที่ ถ้าเราเดินเราน่าจะมาไม่เห็นจุดนี้ อันนี้เรานั่งจักรยานเขาก็พาเรามา ก็ถือว่าคุ้มนะ อันนี้คืออะไรอะ ตลาด สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้บนท้องถนนที่เห็นตลอดก็คือใบไม้ เพราะว่าเมืองนี้มีแต่ต้นไม้ ใบไม้ก็เลยเยอะ คนทำความสะอาดแทบไม่แทบทำไม่ทัน นี่เขาก็เลยชี้
เกินสามสิบนาทีแล้วเด่น
เกิน เขาก็ชี้บอกว่าจะพาเราเลี้ยวไปทางขวา คนกวาดถนนก็กวาดครับ ใบไม้เยอะเหลือเกิน ไม่ใช่ว่าเมืองสกปรกเพราะใบไม้นะครับ มันเป็นธรรมชาติอย่างนี้แหละ มีต้นไม้ก็ต้องมีใบไม้ เอาแล้วสี่ขางขวาแต่ว่าแล้วเลี้ยวซ้ายวะ
มาทาน
มาทานนี่ลี เอาละปะพาผมกลับเลยแล้ว เหลือตนพวกเจ้าไหมสามสิบนาทีพวกเจ้าก็โดนแต่
กลับแล้วไหม
เออ สามสิบนาทีมันก็ถือว่านานมากแล้วเนี่ย คุ้มมากแล้วเนี่ยเงินสามร้อย ผมบอกเลยถ้าใครมาต้องนั่งจักรยานสามล้อครับ คุ้มครับ จุดที่คุณไม่เคยเห็น ถ้าคุณมาแล้วคุณไปอยู่ตรงสระน้ำเนี่ย คุณต้องนั่งจักรยานพวกนี้ เขาจะพามาในจุดที่คุณไม่เคยเห็นครับ ถ้าเดินมาไม่ถึงแน่นอน ถ้าเราเดิน เพราะว่ามันจะเหนื่อยด้วย แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาทางนี้ด้วย เห็นไหมแต่ฝรั่งแล้วยังถ่ายคลิปเห็นไหม เขาก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆเหมือนกัน แต่เขาเลือกที่จะนั่งมอเตอร์ไซค์ เสียงเสียงแตรเนี่ย น่าจะเงียบได้ประมาณสัก ไม่เกินสิบวินาทีนะน่าจะมาเรื่อยๆ
เป็นเรื่องปกติแหมบางหันมีเด็กน้อยย่างข้ามบางหันกับบางนั่นก็ด่า
เออ
เรื่องปกติแหม
อ่ะ
เขามาตอบโต้
<laughs> ยังไม่ถึงสิบวินาทีก็มาอีกอะ ขนาดในซอยนี้ไม่ค่อยมีรถก็เสียงแตรก็มา เครื่อง ไม่ได้ติดอะไรนะแต่บีบไว้ก่อนยายเชื่อมดำ
หาแหมมึง
อืม แต่พ่อพ่อใหญ่นี้ไม่บีบพ่อใหญ่นี้ไม่บีบแต่
แน่มาหม้องเก่าแล้ว เลือกของเฮีย เฮียค่ะ ลูกกับตุ๊กตาให้ลูก
อะไรอ่ะยาย
ใครอ่ะตาสอทอดดิ ซื้อยังอ่ะ ซื้อหุ้ย เฮีย
อ๋อเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ครับเวียดนามครับสนุกดีครับผมอากาศดีครับ <laughs> อะไรนะครับ อ๋อ ครับเฮียต้องมาแล้วล่ะครับ มาแล้วมาแล้ว
ว่าว่าสิหันกล้องหันหลังสะดอก
ทุกอย่างยี่สิบ งานบ่ใจ อ่าเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วครับ
สงสัย สงสัยซื้อตุ๊กตาไปก่อน
ฮะ เออคือป่ะ